แม่บริจาคร่างกายแล้วสั่งเสียไว้ว่าไม่ให้จัดการศพให้ตั้งไว้เปิดพุทธวจนะหายคิดแล้วให้เผาเหตุผลหนึ่งมีลูกคนเดียวสองแม่ศึกษาพุทธวจนะจนญาติพี่น้องคงไม่เห็นด้วยควรทำยังไงดีคะแม่ใครละ่ะแม่มึงญาติพี่น้องจะไม่เห็นด้วยก็เรื่องของญาติพี่น้องไม่เกี่ยวกับมึงเออหน้าที่มึงคือมึงทําแค่นั้นเงินใครเงินมึงญาติพี่น้องจ่ายไหมญาติพี่น้องไม่จ่ายมึงไม่ต้องไปสนใจญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องบังคับให้มึงบอกว่าต้องสวดมนต์แต่แม่มึงสั่งเสียว่าไม่ต้องสวดมนต์ไม่ต้องกุศลาแต่เปิดทำสพรลเจ้ายเขาฟังในตลอดงานมึงจะฟังใครควรฟังแม่มึงถ้ามึงจะฟังญาติมึงเอาตังมากุศลาตังมากุศลาตังมาเอาตังมาเดี๋ยวกูจัดงานให้ญาติมึงไม่พอใจอยังไงไม่ได้นะต้องสวดศพนะต้องทําพิธีกรรมนะต้องถวายสักกทานนะเอาตังมากุศลาตังมา พราะถ้ากุศลาตังต้องมาถ้าตังไม่มาพระไม่มากุศลาให้กูเอาตังมาสิเดี๋ยวพระจะมากุศลาให้พระไม่มีซองถวายพระพระที่ไหนจะมานั่งกุศลาธรามาให้มึงกุศลาทรรมามึงต้องกุศลาตังมาก่อนตังมาตอนไหนกุศลามาตอนนั้นตังไม่มากุศลาไม่มาตังไม่มีไม่ต้องสารแนกุศลาเพราะฉะนั้นมึงมีตังไหมมึงมีตังมึงอยากทําตามญาติโกโหติก,กามึงมึงทําไป มึงไม่มีตังแต่ญาติโกโหติกามึงบอกให้มึงทํากุศลารรมามึงบอกให้ญาติโกโหติกากุศลาตังมาก่อนตังมาตอนไหนกุศลามาตอนนั้นตังไม่มากูไม่กุศลาให้เพราะใครอยากกุศลาเอาตังมาจบง่ายนิดเดียวก็ทุกอย่างมันใช้ตังแต่แม่มึงสั่งเสียไว้แล้วว่าให้เก็บเงินเก็บทองไว้แล้วเปิดเฉพาะคําสอนพระเจ้าคนตายสั่งเสียแทนที่มึงจะตาม ทำตามความพอใจของคนตายก่อนตายมึงบอกมึงรักเขามึงอาไัยอาวณ์เขาแต่มึงจะไม่ทําตามคําสั่งเสียของคนที่ตายมันใช้ไม่ได้นะมึงอย่าไปแคร์คนอื่นมึงต้องแคร์คนตายจตสุดท้ายก่อนตายเขายังได้ยินได้ฟังรรมพรุพเทธเจ้าได้มึงต้องเปิดให้เขาฟังส่วนจะกุศลาไม่กุศลาถ้ามึงมีตังมึงจะทําก็ทําไปมึงไม่มีตังไม่ต้องทํามึงไม่ต้องไปสนใจคนอื่นคนอื่นจะคิดยังไงช่างหัวมันหน้าที่มึงคือมึงสนใจคนตายตรงหน้าเพราะคนตายคือแม่มึง คนตายคือมึงคือลูกเขาตายคนตายสั่งเสียต่อมึงมึงต้องทําตามคําสั่งเสียของคนตายไม่ใช่ตาไปทําตามคําสั่งเสียของคนเป็นเพราะคนเป็นไม่ได้เกี่ยวข้องหาเลยคนตายเออมึงอยากทําตามความพอใจของพวกมึงกันเองมึงรอตายพวกมึงอ่ะไปญาติโกโหติการีป้าข้างบ้านอญาติข้างบ้านเนี่ยมึงรอพวกมึงตายกันเองก่อนมึงตายแล้วมึงค่อยมาเจ้ากี้เจ้าการงานศพตัวเองนี่มันงานศพคนอื่นเขาสั่งเสียอะไร ให้ทําตามการสั่งเสียของเขาพวกมึงยังไม่ตายไปรองานศพตัวเองรองานศพตัวเองมึงทาพี่นายการ,รสั่งเสียไว้มึงอยากทําอะไรมึงทําไปเลยตามความพอใจในงานศพมึงแต่นี่งานศพคนอื่นไม่ใช่งานศพมึงอย่าเข้ามาเจ้ากี้เจ้ากา,การอย่าเข้ามาวุ่นวายอย่ามาสาระแน่หน้าที่มึงคือมึงมางานศพเฉยๆมานั่งแดกเข้าต้อมมานั่งแดกกระเพาะปลาแล้วเดินกลับบ้านจบ มึงไม่ต้องมาสาระแหน่เจ้ากี้เจ้าการทําไมไม่จัดงานศพแบบนี้ทําไมไม่สวดแบบนั้นทําไมไม่ทําสัฆทานแบบนี้ทําไมไม่นิมนต์พระสวดแบบนี้ทําไมต้องไม่สวดกี่คืนกี่คืนทําไมไม่จัดดอกไม้ทุกเทียนแบบนี้อย่าสาระแหน่ไม่ใช่งานศพมึงมึงรองมึงตายก่อนแล้วค่อยไปเจ้ากี้เจ้าการงานศพตัวมึงตัวมึงเองตอนมึงตายนี่มันงานศพคนตายไม่ใช่มึงตายรอยย dunno, มึงตายค่อยไปเจ้ากี้เจ้าการ คนในโลกเราในปัจจุบันมันชอบเจ้ากี้เจ้าการเรื่องชาวบ้านแต่ไม่เคยจัดแจรจัดการของตัวเองมึงไปเขียนไม่นในกรรมรอคอยการตายของพวกนู่นมึงจะตายมึงอยากได้อะไรมึงสั่งเลยเอาดอกลิลลี่ประดับดอกดาวเรืองประดับดอกเบญจมาศเอาลงศพติดลายเทพนมติดลายพญานาคติดลายโดเรมอนติดลายปิกจูเอารูปภาพแบบยิ้มแฉ่งเอารูปภาพแบบใส่สุดสีชมพูพริง้งอา่า มึงจัดแจงจัดการเลยไม่ขอได้สีแดงนะขอเป็นได้สีเขียวทุกคนในงานศพขอให้อย่าใส่สีดํากับสีขาวขอให้ใส่สีชมพูพิงก์กับสีแดงสดมึงเจ้ากี้เจ้าการงานศพตัวเองเลยเออมึงเขียนไว้หเห็นชัดเจนมึงทํารอไว้เลยไปทําในงานมึงไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับชางงานชาวบ้านเขาอย่าสูรู้อย่าสารแนให้มันมากนะไม่ใช่งานมึงมึงอยากเจ้ากี้เจ้าการไปรอมึงตายแล้วค่อยเจ้ากี้เจ้าการในงานมึง พวกนี้ต้องเจอกูด่าวุ่นวายเก่งกูนี่เจอมาเยอะนะงานศพเนี่ยทําไมไม่อย่างนั้นละ่ะทําไมต้องไม่เอาเครื่องเอาเครื่องดนตรีเจ้านี้สิเจ้าเดนไม่เห็นเพราะเลยทําไมมึงเป็นคนนอนในโรงเหรอเขาเอาดนตรีไทยมาเปิดให้คนในโรงฟังเขามาเล่นนิ่งนองนิ่งนองเป่าปีเป่าก้อนเป่าหาเป่าเหวอะไรที่เศร้าแล้วเศร้าอีกเนี่ยมาซ้ําเติมกูในความเศร้าจากงานศพเนี่ยลําพังกูเนี่ยเขาเศร้าหมองจะแย่อยู่แล้วคนตาย ยังมาเปิดดนตรีไทยมานั่งตีดนตรีไทยเศร้าหมอง,มองกูก็เศร้าลงไปอีกจากเดิมเมื่อกี้นี้กูกาลังดีกูกําลังเดินเข้ามาอย่างดีๆหายเศร้าบ้างแล้วกูมาเจอดนตรีใส่เศร้าหนักกว่าเดิมอีกมึงเอามาทําอะไรกันในงานศพอีพวกดนตรีไทยเนี่ยกูอยากจะรู้มาทําไมกันอนะเปิดเพลงมอร้องไห้อย่างเงี้จะร้องไห้ทําไมกูยังร้องไห้ไม่พอใช่ไหมนี่กูยังช้าใจไม่พอกูนั่งจุดธูปอาลัยอาวร์แม่กูพอ่อกูหน้าลงศพจุดธูปให้คนจุดธูปไหว้ แล้วก็เปิดเพลงมอร้องไห้อีเออีเออ,เอ,อะไรไม่รู้พวกมึงที่เปิดเพลงกันน่ะธรณีการแสงอย่างเงี้ยคือกูยังการแสงไม่พอใช่ไหมยังต้องให้ธรณีเนี่ยมาการแสงเป็นเพื่อนกูอีกคือจอก,กอดคอกันล้องไห้กูร้องไห้เนี่ยหนักพอแล้วนะกูเสียใจเนี่ยหนักพอแล้วนะยังเปิดเพลงบิ้วกูอีกแล้วมึงรู้ไหมใครเปิดเพลงสัปเปรลอร์มกายกกรรมการวัดสารแน่มาก กูไม่ได้ขอกูไปงานศพเนี่ยเจ้ากี่เจ้าการเลยนะงานศพญาติโกโหที่กากูปู่ย่าตายายกูที่ตายกันไปเนี่ยกูไม่ได้ขอให้เปิดเพลงเลยเปิดธรณีการแสงมอกร้องไห้ดนตีเศร้าๆอะไรอาวันบุญคุณบิดามารดาร้องเพลงหาอะไรก็ไม่รู้จากเดิมเนี่ยกูกาลังทําใจได้กูเดินเข้ามาในงานศพกูได้ยินเสียงเพลงพวกกูร้องไห้โฮเลยร้องหนักกว่าเดิมคือกูไม่เข้าใจทําไมงานศพ ทำไมต้องทําให้กูเสียใจมากกว่าเดิมกูไม่เข้าใจการไปงานศพการไปอารัยอวาวณนงานศพการไปไว้ทุกในงานศพพวกมึงไปทําอะไรกันเสียใจด้วยนะเข้มแข็งนะมึงฟังนะเข้มแข็งนะเขาไปดีแล้วจะเย็นๆนะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนอะไรนะเขาไปดีแล้วต่อไปนี้มีกาลังมีกําลังใจนะเข้มแข็งนะอยู่ให้ได้นะเอออย่าอย่าอย่าทุกข์ร้อนเกินไปนะอย่าเสียใจเกินไปนะฉันไปกำลังใจให้มีอะไรรีบปรึกษาฉัน อีคนมาในงานอ้โหช่วยกันปลอบประโลมปอบใจโอบโอบกอดมัคทายตเปิดเพลงธรณีการแสงอีนี่กำลังยืนปอบใจอยู่อีนั่นเปิดธรณีการแสงมึงว่าจะหายไหมอีคนหนึ่งปอบใจอีคนหนึ่งทำลายขวัญกำลังใจด้วยเพลงคือกูจะปอบทำไมอ่ะกูปอบไปทำไมมีประโยชน์อะไรในการปอบกูอปอบไปแต่เพลงเศร้ามากเลย เศร้าแบบสุดๆเลยยิ้มบิ้วกูสุดๆถ้าให้กูเนี่ยอยากจะร้องไห้ออกมาคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ที่นอนอยู่โลกูนี่แจะวิ่งเข้าไปกอดลงศพกูจะบอกให้กูฟังเพลงต่ละวันตาลาวันกูแทบกีตส่วนศพเจ็ดวันกูต้องมานั่งฟังรับสภาพเจ็ดวันที่กูต้องนั่งทนอีญาติโก้ที่กาอีเพื่อนร่วมงานก็มาปอบกูทุกวันทุกวันทําไมกูไม่เคยหายเศร้าเลยว่าตลอดเจ็ดวันกูรู้สึกกูหายใจหายคอไม่ทั่วท้องกูรู้สึกไม่กูไม่หมด ความเศร้าหมองจากงานศพทาไมกูยิ่งมางานศพกูยิ่งเศร้ายิ่งเศร้าอ๋อเพลงธรณีการแสงเลิกเปิดได้เลิกเปิดนะกูขอแนะนํานะสารแน่มากกูไม่ได้ขอแต่เปิดเกณฑ์เปิดดังมากดังประดุดปลุกคนตายให้ฟื้นขึ้นมาจากการคืนชีพคือเปิดอะไรขนาดนั้นนะกูไม่เข้าใจคือเปิดดังไปสามวัดแต่กูจะบอกให้เปิดวัดนี้ดังไปต่อเนื่องอีกสามวัดคือเปิดเผื่อแบบ เผื่อใครรอบข้างวัดจะมีคนตายเพิ่มอ่ะคือเปิดเผื่อไปเลยเปิดเผื่อยาวยาเผื่อมีใครตายเพิ่มจะได้เสียใจทีเดียวคือจะเปิดดังไรทั้งหนาก็ไม่เข้าใจเพื่ออะไรกูจะถามคำเดียวเพื่อคืองานศพเนี่ยลําพังมันก็เศร้าอยู่แล้วมึงนึกออกปะมึงก็ยังสร้างบรรยากาศในงานศพให้ดูเศร้าหนักหนักขึ้นไปกว่าเดิม ไปสร้างบรรยากาศกันทาไมกูไม่เข้าใจลําบากลําบนจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างกูเกียดติมากในงานศพประเภทเนี้นะแม้ถ้ากูตายนี่กูอยากจะเอาเสกโลโซมาร้องเพลงในงานศพกูเลอเกินเวลากูตายอย่างงี้กูอยากเอาบาดิสแลมอย่างเงี้ยตัวบอดิสแลมเนี่ยม,มาร้องมายืนไล้อาไว้แล้วร้องร้องงานศพยืนอยู่หน้าเรายืนขึ้นขึ้นบนโลงศพกูเลยก็ได้นะขึ้นไปล่าล่าอไขึ้นไปบน,บน,บนโลงศพกูเลยจิงเหยียบฝาโลงกูเลย เอาฝาโลงกูน่ะเอาโลงศพกูน่ะเป็นเวทีแล้วทุกคนก็ไปยืนโยกกันโยกกันคาราบาวเ็ไดนแอดคาราบาวไปชูเยลเยลเนี yeah, yeah, yeah ่ยกูแบบโ oh, อ hey ้ยกูอยากมากมึงจะเศร้าอะไรกันนักหนาลำพังญาติโกโหติการม,มันก็เศร้ากันพออยู่แล้วมึงต้องทําให้มันสนุกซื่อเลิมมึงต้องทําให้ทุกคนเนี่ยหายเศร้าหมองเศร้าใจมีสติอยู่กับปัจจุบันในชีวิตต่อไปใช้ชีวิตต่อไปได้ด้วยความสุขความเจริญ เพราะคนมันตายไปแล้วมันเอาไปอะไรเอาวอนก็ไม่มีประโยชน์หาอะไรเขาจะได้มีชีวิตต่อไปในการใช้ชีวิตของเขาเขาจะได้เริ่มต้นในการใช้ความสุขต่อไปมีความสุขต่อไปไม่ใช่อะไรเอาวนอนเดยวคนตายโอ๊ยกูเหนื่อยเป็นความอาดอั้นตันใจเหลือเกินกูอยากจะ,จ,ะ,จ,ะจัดก,กันศบอย่างนี้เหลือเกินแต่ทำไม่ได้นงเพราะถ้ากูตายต้องมีคนมายืนเทศศพกู งานศพกูมึงรู้ว่ากูจะทำยังไงเดี๋ยวกูจะเขียนไว้เลยไม่ต้องใส่ลงเวลาใส่ลงเนี่ยใส่ลงเฉพาะตอนที่ไม่มีคนอยู่เอาใส่ไว้เดี๋ยวแมลงกัดกินมันจะเป็นที่อุจจาตาหรือปล่อยให้มันแดกไปเลยก็ได้แต่มันไม่ควรมันจะอุจจาตาเดี๋ยวสัตว์ดีละชงดรัจฉามากัดกินมันจะอุจจาตาตอนสวดศพมึงเอาศพกูลากออกมาวางบนโต๊ะลากมาวางบนเตียงในเตียงต่างอะไรที่เขาลดน้ำศพกันอะแล้วให้พระมาเทศเลย พวกมึงมีหน้าที่ไปอะไรไปงานศพกูแล้วเอามือไปจิ้มศพกูจิ้มตรงไหนก็ได้อย่าจิ้มหั่นกูนะ,ะจิ้มตรงไหนก็ได้อย่าจิ้มหั่นมึงจิ้มเลยจิ้มแขนจิ้มตัวจิ้มตาลองจับดูซิมันแข็งไหมมันแข็งหรือเปล่าสภาพมันเป็นดินน้ำไฟลมไหมสภาพมันเป็นยังไงมันนีมึงกับมึงกับกูที่นอนตายอยู่เป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นยังไงนี่มึงพิจารณาเอาอ มันน่าทําเหมือนกันนะเอาจริงๆกูถึงบอกไงมีใครเสียสละให้กูมะกูจะรับอาสาสมัครมีมะในกลุ่มนี้ยเนี่ยไลฟ์สดอยู่เนี่ยทิกตกตหมื่นห้า u ูทู e สองพันเฟซบุ๊กเท่าไหร่เนี่ยพันสองเนี่ยพันหกพันเจ็ดพันแดพันเก้าเนี่ยเกือบสองหมื่นเนี่ยเกือบสองหมื่นคนเนี่ยไหนกูขอดูหน่อยซิมีใครอาสาสมัครตายให้กูมะ เดี๋ย k จะได้เอาศพมึงเป็นตัวอย่างในการสอนธรรมะกูจะจัดงานศพให้เป็นตัวอย่างสักง,งานหนึ่งุ u รับอาสาสมัครมีใครกล้ารับอาสาไหมนะกูเห็นเรื่องอื่นเนี่ยอาสากันเก่งลือเกินพอเวลาเรื่องให้ให้ใหตายเนี่ยกูไม่เห็นมีใครรับอาสาเลยเมื่อวันก่อนกูไปงานศพมาเมื่อวานกูไปงานศพมากูขออาสาสมัครแล้วใครจะตายอย่าลืมเชิญกูไปบรรยายในงานศพ เป็นกูไว้ด้วยให้กูไปบรรยายในงานศพแล้วพี่เขียนพิจกรณากำไว้เลยนะว่าให้กูเนี่ยเปิดโรงศพในการพิจารณาร่างกายมึงและให้ประชาชนคารวะญาติโยมคนที่มาร่วมงานศพมึงเนี่ยถึงเวลาพ๊กเนี่ยชั่วโมงนึงให้กูบรรยายศพมึงเลยยืนดูจ้องมึงเลยเอามึงเนี่ยงัดออกมาจากโรงเลยมาวางไว้ที่เตียงแล้วกูเนี่ยสอนทรมะเลยพวกมึงทุกคนจากนั่งเก้าอี้เนี่ยนั่งพื้นแล้วกูนั่งสอนมึงเลยศพเป็นยังไงเป็นยังไงแข็งยังไงมาร่วมมันจับมารับอาษาหน่อยเขียนไิจในกรการมรอไว้เลย มรานาุสติมึงจะใช้ร่างกายมึงในการสอนธรรมะแก่คนในโลกนี้เป็นครั้งสุดท้ายมึงตั้งเจตนาไว้เลยมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่มีใครทำไหมกูรับสมัครวันนี้เลยเปิดรับสมัครแล้ววันนี้กูเห็นรับสมัครอย่างอื่นเนี่ยโอ้โหรีบมากเลยถูกรูถูกถการมากก่อกันเต็มเสื้อนี่สั่งจองกันแบบห้านาทีเศษนาทีสั่งจองกันเต็มหมดแล้วขายเต็มหมดแลวกูเปิดรับสมัคร อาสาตายว่างใครว่างอาอาสา,า,าหน่อย